สวัสดีครับนานาทุกๆท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับมื้อนี้ก็มาพ้อครับอีสานพาเลาะอีกแล้วครับแต่ว่ามื้อนี้พิเศษครับผมอีสานพาเลาะสิพานานาทุกๆท่านครับผม มาตกเบ็ดครับ เป็นไม้ทะเลครับมื้อนี้เป็นคลองน้ำไหลออกไหลเข้าครับเป็นคลองใหญ่เลยครับฝั่งพุ่นก็เป็นทะเลครับ อุปกรณ์ที่เราที่ใส่มื้อนี้ก็เป็นนี่เลยครับ เป็นเบ็ด ตัวใส่เป็นเหยื่อปลอมครับเป็นเหยื่อปลอมกุ้งแถวนี้เขาเอิ้นเบ็ดโศกหรือว่าเบ็ดโฮงเนาะครับ นี่ก็มีนานาเพิ่นมาตึกแหนำครับผม สิได้น้อยหรือได้หลายหรือสิได้ภาพมาให้นานาได้เบิ่งกันบ่ครับ จังใดก็ติดตามรับชมกันเบิ่งครับได้บ่ได้ก็สิพยายามเก็บภาพให้ได้เบิ่งให้ได้หลายที่สุดเนาะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็ไปเบิ่งกันเลยครับผม นี่ครับ ร้านก็ได้พอสมควรมั่งแล้วครับ ร้านก็สิตกปลากระทงเนาะครับทางนี้บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นอีหยังครับผมแต่ว่าผมเอิ้นปลากระทงครับนี่ครับ ได้พอสมควรแล้วครับผม ที่นี่กระตาเฮาไปตกมั่งครับผมนี่ครับ
Wow.
เบ็ดที่เฮาใส่มีทั้งเบิดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตานะครับ เขาเอิ้นว่าเบ็ดโศกครับผม เฮาก็สิปล่อยลงไปในน้ำแบบนี้เลยครับ นี่ครับผม เฮาก็สิปล่อยให้มันหอดพื้นเลยครับ แล้วเฮาก็สิค่อยๆดึงขึ้นมาครับ ดึงดึงขึ้นมาครับ เอ้าถือแล้วครับ นี่ครับผมง่ายๆแบบนี้เลยพี่น้อง นี่ สวยครับตัวนี้สวยเลย นี่ครับผม เดี๋ยวให้น้องเบิ่งให้ครับ ก็หาไปเรื่อยครับตามภาษา พาเลาะเนาะครับ ก็ได้ถือโอกาสมาทะเลครับกลับมาถ่ายบรรยากาศทะเลให้นานาได้เบิ่งน้ำเนาะครับผม เอ้าถือแล้วครับ ถือแล้วครับผมเอาหลุดครับ อืมเสียดายครับ แดดบ่ค่อยมีครับมื้อนี้ปกติมันสิกินดีกว่านี้ครับ อาจจะมีเสียงรถรบกวนหลายแน่เนาะครับผมก็ขออภัยด้วย ก็บ่ได้ง่ายปานใดครับ ปุ่นครับปลากระทง นี่ครับร้านกระตกอยู่นี่เนาะครับ ร้านกระตกปลากระทงครับ โอ้ปลากระทงกินครับปลากระทงกินปลากระทงกินครับ
อุ้ย
ปลากระทงกินครับ บ่ถือ
ปลาทงลุ่มเนี่ย
ปลากระทงลุ่มนี้ครับ เอาเอา
อุ้ย
อุ้ยปลากระบอกครับปลากระบอกอะไร ทึก อืม
ไอ้ยะใส่ไง
ได้เป็นปลาเล็กโคนครับเขาเอิ้นเล็กโคน ตัวน้อยๆครับ มื้อนี้พามาเบิ่งตกปลาหน่อยครับผม นี่ครับถึงพื้นแล้วก็ดึงขึ้นมาไหมครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เอาถือครับถือถืออุ้ยใส่สวยครับใส่สวยมาแล้วครับ นี่ อันนี้บุ้งเขาเอิ่นปลาอีหยังครับ แล้วหน้าท่านใดหูกะคอมเมนต์ไว้เลยครับผม ผมกับบ่ค่อยหูคือกันครับบ่ค่อยเก่งเรื่องทะเลคือกันครับ นี่ครับปลาเฮา ชมกันต่อเลยครับ ค่อยๆปล่อยครับให้มันลงช้าๆ ถ้ามีเสียงลมเขาไม่อ่ะขออภัยนำเนาะครับ อ๋อถือครับถือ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  นี่ครับผม นี่ก็เป็นปลากระทงเนาะครับ นี่ครับ ปล่อยลงไปไหมครับ ค่อยๆปล่อยครับ พอถึงพื้นแล้วก็หมุนขึ้นมาครับผม หมุนขึ้นมาแล้วก็ปล่อยลงไหมครับ เอาถือของครับรอบนี้ นี่ครับผม เป็นลูกปลาสาลาหน่อยกับปลาเล็กโคนครับ นี่ครับผม เอ้า ถือปลาเล็กโคนหน่อยอีกแล้วครับผม นี่
ไอ้บอม สายเบ็ดสีอันนี้เกินปลาแค่แห้งเนาะเด้อ
อืมสีแสบโพดที่จริงมันต้องเอาสีขาวๆ
เออ อ่ะเดี๋ยวไปตก
โอ้ปลากระทงใหญ่พุ่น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 ไปพุ่นเลย
มันแค่แห้งแห้งกว่านี้เมื่อกี้อ่ะมันบอกกิน เดี๋ยวนะลองเปลี่ยนฟังดู เดี๋ยวมาจะมา
ฝากเป็นกำลังใจให้เนาะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันเนาะ กะที่พยายาม พานานาไปเที่ยว ไปเลาะให้มันทั่วครับว่า คนทางนี้หากินยังไงครับ กะที่บ่ได้หลายบ่ได้ เวอร์วังขนาดนั้นครับแต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินครับ คุณครับเรือ ชมบรรยากาศไปนำกันเนาะครับ พี่ครับ ร้านใดปลากระทงอีกแล้วครับ แสมาเบิ่งดู เอาเอาเข้ากับถือปลาด้วยกันครับ นี่ครับเป็นปลากระทงแบบนี้ครับ
ดูฟันมัน
ฟันโคมแห้งครับตรงระว่างนะครับนานาทันใดหานี่ครับของเฮาก็ได้หลังเขียวครับผม
โอ้ยผมดูเขาแดงหอยแมงภู่เต็มเรือเลย
ตัวงามๆเลยครับ ปูนข้าเจ้าไปเอาลักหอยครับหอยแมงภูครับทางนี้ก็ ส่วนมากที่เป็นประมงครับ ก็ได้มีหยัง ส่วนมากข้าเจ้าเราสิเฮ็ดประมง เฮาก็ไปต่อเรื่อยๆเลยครับ ไปกันต่อเรื่อยๆครับผม นี่ครับเรือ นี่ครับเป็นสะพานแบบนี้ครับ พระเจ้าตึกแห สวยงามครับบรรยากาศ ถือว่าได้พักสายตาครับร้านอื่นอีกแล้วโอ้โห
ใหญ่เลยตัวนี้เออ
ใส่นี่ตัวใหญ่ครับระวังระวังระวังหลุด
กัด
นี่ครับผม เหยื่อที่เขาใส่กับเป็นปลาที่เขาได้ขึ้นมานี่แหละครับ นี่ครับเขาเอินปลากระทงครับ
ใส่เข้าปลาหน่อยเดี๋ยว
ทางอื่นเอินยังได้บ่ได้หูนะครับ
ดูจะดูฟันมัน
ผมเอินปลากระทงนั่นนี่ เขียวแหลมแห้งครับระวังระวัง นี่ครับผม เยี่ยมเยี่ยมครับผม รู้สึกว่าสิยากอยู่ครับอากาศบ่ดีมื้อนี้ มีคำแนะนำจังใดก็ฝากคอมเมนต์นำเนาะครับผม ผมกับพ่ท่านได้เก่งหลายครับ ถือว่ามารับชมบรรยากาศนำกันครับผม งามครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปรับชมเขาเจ้าวานแหเนาะครับ นานาเพิ่นวานแหครับ โอ้ ได้ไหมครับ
ไม่ได้เพิ่งหัดเลย
อืมโอ้
มาหัดทอดแห
โอเคแล้ว
ไม่เคยไม่เคยทอดบนสะพาน
ยากไหมครับทอดบนสะพานผมผม
ยากยากยาก
ผมไม่เป็นเหมือนกัน
นี่มันยากตรงนี้
เนาะครับ
เราต้องต้องคำนวณด้วยเมื่อกี้สองครั้งรู้ตรงเลย
อ๋อ
นี่ว่าจะเอา
ก็ได้อยู่ครับผมนี่
นู่นว่าจะเอาหย่อมนั่นนั่น
เมื่อกี้ปลากระบอกอยู่โซนนั้นนะครับเห็นวิ่งอยู่ฝูงหนึ่ง
ก็บอกไม่ไม่ได้แหนี่
อ๋อ
ไม่ทัน
ไม่ทันนะครับอ๋อไม่ใช่แหหูปะครับ
โอ้ ไม่ใช่
อืมโอ้ยากเลยครับทางนั้นน่ะ
เอออันนี้แหนี่แห ลูกปลาเหล็กโคนเล็กๆ
อ๋อ
จริงจัง
ครับผม
โอ้ยาก
แดดก็เริ่มออกแล้วครับนี่
ดีกว่าฝนนะ
ครับดีกว่า
ฝนตกเบ็ดอยู่แป๊บเดียวเมื่อกี้
ได้ไหมครับมาตกเบ็ด
พอได้
อ๋อ
ไปปลาปัน
ครับผม ครับผม ครับข้าเจ้ามาหาตึกแหลงสะพานครับยากครับผมถ้าใส่แหแบบนี้มันต้องใส่เป็นแหหูบครับมันยังสิง่าย นี่ครับบรรยากาศโอ้ยงามครับพี่น้อง มาเสพบรรยากาศไปน้ำกันเลยเนาะ นี่ครับโอ้ยงามครับผม ตามให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆครับ ขอขอบคุณทุกการรับชมล่วงหน้าเลยนะครับผม เรื่อยๆครับ ปลากระทงหน่อยหลายแห้งครับพุ่นนะ หลายครับหลาย แต่ว่าเขามาตามหามือนี้กับเป็นพวก ปลาทู่ครับ ทู่หางแข็งเนาะ ทางภาคใต้เพิ่นเอิ้นปลาขาไก่ครับ เอาถือครับถือแล้ว ถือแล้วครับนี่แหละครับ อืม มาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆครับ ว่างละหมุนขึ้นว่างละหมุนขึ้นครับหืม อืมแดดออกแล้ว มาลุ้นเบิ่งครับว่าที่ใดบ่แดดออกแล้ว เปลี่ยนแผนครับเปลี่ยนแผน เดี๋ยวเราสิไปตกปลากระทงดีกว่าครับ ตกปลาทูบ่บ่ work แล้วครับ เดี๋ยวเราลองตกปลากระทงมึงเนาะครับผม นี่ครับผม วิธีที่ตกปลากระทงครับ ตาเบ็ดซื่อๆกับสายเลยครับบ่ต้องใส่อิหยังเลยครับ มัดเบ็ดใส่กับสายซื่อๆแบบนี้เลย มัดเหมือนธรรมดาเลยครับสอดออกทางนี้ครับแล้วก็ดึงโอเคครับเป็นอันทีเสร็จสิ้นครับผม ต่อไปเฮาก็สิเอาปลาหน่อยที่เอาตกได้เนี่ยครับเป็นเหยื่อ นี่ครับ ตาแบบนี้เลยครับ เอาหัวออกครับผม เอาหัวออก แล้วก็บีเอาแต่เนื้อเลยครับเนื้อขาวๆมันนี่แหละนี่ครับ บีเอาแต่เนื้อแบบนี้ครับผม บีเอาแต่เนื้อแบบนี้ครับ แล้วก็เคี่ยวเข้าไปเลยครับ เคี่ยวแบบนี้เลย นี่ครับ แบบนี้ครับ แล้วเราก็ปล่อยลงไปถึงพื้นเลยครับมาเบิ่งเลย นี่ครับเป้าหมายเราพอแล้ว ปล่อยเลยครับ ปล่อยถึงพื้นแบบนี้เลย ปล่อยถึงพื้นแบบนี้เลยครับ
ไหนปะ
นี่ครับ
นี่
นี่น้องได้แล้วครับ นี่ครับ
ปลาแบบ เหมือนเหมือนมันตื่นมากเลยบ่ฮู้มันเป็นไร บ่เหมือนทุกรอบอะ
ตัวน้อยมันครับ เอาเอาแต่ตัวใหญ่ๆเนาะครับ กินแล้วครับกินแล้ว กินแล้วครับกินแล้วกินแล้วส่งสายครับ กินแล้วส่งสายครับ มันปล่อยครับมันปล่อย มันปล่อยครับ กินแล้วครับส่งสาย ปล่อยครับเอาเหยื่อมาเถอะ ปล่อยครับมันปล่อย
ปลาปลามันตื่นอะ
กินแล้วครับกินแล้วกินแล้วเฮาต้องส่งสายครับเอามันปล่อยอ่ะ
ใช่ปลาระแวงไง
เปลเหยื่อมา นี่ครับเอากลับมาใส่เหยื่อเลยครับ ใส่เหยื่อใหญ่ๆเลยจังสิได้ตัวใหญ่ๆครับ ว่าหันเฮาตกปลาทูเนาะครับโบเวอร์ครับ เฮาลองมาตกปลากระทงมึงตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่ ล่างแล้วครับเบิ้งครับเบิ้งสายเลนครับเบิ้งสายเลนครับเบิ้งสายเลนครับ เบิ้งสายเลนครับ
ไม่หรอ โคตรเป็น
หลุดยังหลุดยัง
รู้แค่ผมเหอะ
หลุดยัง
ดูมากนะ
หลุดแล้ว ปล่อยครับปล่อย สายเลนแล้วครับสายเลนแล้วครับสายเลนแล้วครับ สายเลนแล้วครับเบิ้งเบิ้งสายเลนครับวัดวัดสวนแล้ว ใส่ล่ะ
ลุก ไอ้ผมลงเวลามันกินปุ๊บแล้ววัดแรกไอ้ผม วัดเลย
นี่ครับ
กันรุดกันรุด
เอาสิรอให้มันเลนมากินครับกินแล้วครับปุ๊บ
ต้นไหน
ตัวน้อยกินครับโอ้
เอาเลยอยู่แล้วนั่นน่ะ
ลองวัดสวนมึงครับ
ลอยเป็นตัวเลย
ลอยมาทั้งตัวเลยครับนี่ ตัวแรกของการเปลี่ยนแผนนะครับมาแล้ว ใส่ละเหงื่อไปใส่เบิดล่ะโอ้นี่ นี่ครับผม ตามกันต่อเลยครับ ตัวแรกเข้ามาแล้ว
ไอ้ผม
อุ้ยตัวใหญ่ครับ นี่ ร้านถือตัวใหญ่ครับ มาเบิ่งของเฮามั่งครับ
ตัวของพี่ผมอ้วนกว่าว่ะ
โอ้ยถือแล้วครับทั้งนี้ เอาก็มาใส่เหงื่อครับผม
อ้า อ้า
กัดนิ้วครับทั้งนี้
อ้า อ้าอ้าอ้า มึงงับรัวๆเลย
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อืม ตัดหลู นิสัยไม่ดีเลยนะ ตายซะ เจ็บ
เจอแล้วครับเจอแล้ว ลากแล้วครับกินแล้วครับกินแล้วครับสายแล่นแล้วครับ สายแล่นแล้วครับ ถ่ายมันคืนก่อนครับถ่ายมันคืนก่อน ยำอยู่ครับมันยำอยู่พุ่นครับ ไปพุ่นแล้วครับไปพุ่นแล้วครับไปพุ่นแล้วครับ วัดครับ เน้นๆครับดองนี่ นี่ครับผม นี่ครับ มันๆเลยครับ ระวังครับต้องค่อยๆเฮ็ด นี่ครับ นี่ครับโอ้ย เขียวคมแห้งครับ นี่ครับผม มาตามกันต่อเลยครับ นี่ครับผม มากินขนมกินน้ำกินนมกันครับพี่น้องอ๋อผมมีนมนี่วะ นี่ครับ มาครับกินน้ำกัน ผักเอาแห้งก่อนครับ ระหว่างนี้ก็ เบิ่งบรรยากาศไปก่อนครับผม โอเคครับเดี๋ยวขอกินก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนเอาปลาเลย นี่ครับ หลังจากเขากินข้าวกินน้ำกันแล้วครับมาลุยกันต่อเลยครับผม มันเป็นข้าวไหมครับกินขนมครับ มาสู่กันต่อเลยครับ ใกล้จะค่ำแล้วครับผม ใกล้จะได้เมื่อแล้ว บอกกินเลยครับ ครับผม นี่ก็เป็นเวลา เที่ยงแล้วเนาะครับเข้ามาตั้งแต่เจ็ดแปดโมงครับ ก็เป็นเวลาสมควรที่สิได้กลับบ้านแล้วครับนี่ครับ บรรยากาศ นี่ครับมาเบิ่งปลาร่วมกันครับผม นี่ครับ เป็นปลากระทงครับผม ใส่บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ ได้กินหลายเติบอยู่ครับผม ถือว่าหมานอยู่ครับ กับบ่ได้หลายปานใดเนาะ ครับผมคันมาคลิปนี้หรือว่าจังใดก็คอมเมนต์ไว้ได้เนาะครับคันมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานพาเลาะนำเนาะครับผม ก็มาติดตามกันครับว่ามื้ออื่นน่ะสิเฮาสิป้าไปรออยู่ไสกันต่อครับบ่แน่ก็อาจสิได้ไปยิงปลาครับมื้ออื่น จังใดก็ฝากติดตามรับชมนำเนาะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณครับ